ตัวนี้คือแก้วสารพัดนึกนะคะ
ระหว่างนั้นก็กำลังจะเล่นเกมกัน
แก้วสารพัดนึกเดี๋ยวป้อมจะบอกวิธี
ปรากฏว่ามีนายเคนสุวรรณพลเป็นแทงมากับเพื่อนอีก3คนได้ถือขวดบุกเข้ามาในห้อง
เลี้ยงยังไงไม่ให้หัวเน่านะคะ เลี้ยงยังไงใบสวยขนาดนี้นะคะ
จากนั้นเธอก็ได้ออกไปคุยแล้วก็ถามนายเคนว่ามาทำอะไร
ก็คือ
แต่ว่าเพื่อนของนายเคนกลับพูดว่า
ป้อมล่อรากเอาไว้นะคะ
วันนี้ใครก็ได้จากนั้นก็เอาหัวเอาขวดเนี่ยตีหัวเพื่อนชายของเธอที่อยู่ในห้องทันที
จะมีแก้วคล้ายๆแบบนี้ค่ะ นะคะ อันนี้ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นผู้ตายเนี่ยก็ได้พูดว่าจะมาตีกันในห้องข้างๆ
แล้วก็ใส่น้ำไว้ในนี้นะคะ แล้วรากเขาก็จะหยั่งลงไปนะคะ
พอพูดแค่นี้ นายเคนก็ปรีเข้ามานะใช้มีดเนี่ย
เวลาที่เขาแบบ ต้องการน้ำเขาจะเอารากดูดน้ำขึ้นมาเองที่ลำต้นนะคะ
แทงเขาที่ผู้ตายนะครับก็คือนายเกิกฤทธิ์เนี่ย
เราไม่ต้องเอาไปแช่
พอจะลากออกไปทำร้ายด้านนอกมีดก็ต้องถือพีชแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ในถาดเหมือนบอนนะคะเพราะว่าถ้าแช่แบบนั้นหัวเน่าแน่นอนค่ะพี่น้องเนาะ
ทั้งนี้เนี่ยพิมพ์วลีเนี่ยยอมรับบอกว่ารู้จักกับนายเคนจริงแต่แค่เคยคุยกันไม่ได้เป็นแฟนกัน
ก็อยากจะมาเล่าแบ่งปันให้ฟังนะคะว่า แก้วสารพัดนึกก็เป็นต้นไม้ที่สวยงามน่าสะสมมากๆเลยนะคะ
ที่ผ่านมานายเคนก็ชอบเมาแล้วก็ไปมีเรื่องกับคนอื่น
แล้วก็ว่าฮัลโหลสมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ ป้อมจะมารีวิว ว่านพญาจงอางนะคะ คือต้นมาดูกันเลยนะคะ อันนี้คือว่านพญาจงอางนะคะ ส่วนอันนี้คือแก้วสารพัดนึกนะคะ
ที่ ทำงานก็คือโรงเรียนส่งนักเรียน
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้คือก้านของเขานะคะ
เรียนหนังสือ แล้วก็ภรรยาบ้านทำงานตลอดครับไม่มีเรื่องมีราว
นี่ก้านของเขา จะ คล้ายลายคล้ายงูเลยนะคะเห็นไหมคะ
ก็เลยอยาก ให้สื่อช่วยเหลือ
ชัดเจนไหม
เพื่อว่า จะได้รับความยุติธรรม
แล้วก็ใบของเขานะคะ
แล้วก็เป็นฝ่ายถูกกระทำนะครับ
เป็นแบบนี้นะคะ หูจะยาวนะคะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนั่นคือลุงของผู้เสียชีวิตนะครับ
กระดูกใบก็เป็นแบบนี้นะคะ
ขณะที่
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะ
เจ้าของห้อง
เริ่ม
หรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะครับก็คือนางสาวพิมวดีพลดีอายุ
มีแบบ จุดๆด่างๆไม่รู้จะกลายหรือเปล่านะคะ
19 ปี
ค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุ
อันนี้ คือว่านพญาจงอางนะคะ
พวกเธอรวมทั้งผู้ตายได้ออกไปทานข้าวแล้วก็ดื่มสังสรรค์จากนั้นก็กลับมาที่ห้อง
ส่วนตัวนี้คือแก้วสารพัดนึกนะคะ
ระหว่างนั้นก็กำลังจะเล่นเกมกัน
แก้วสารพัดนึกเดี๋ยวป้อมจะบอกวิธี
ปรากฏว่ามีนายเคนสุวรรณพลเป็นแทงมากับเพื่อนอีก3คนได้ถือขวดบุกเข้ามาในห้อง
เลี้ยงยังไงไม่ให้หัวเน่านะคะ เลี้ยงยังไงใบสวยขนาดนี้นะคะ
จากนั้นเธอก็ได้ออกไปคุยแล้วก็ถามนายเคนว่ามาทำอะไรแต่ว่าเพื่อนของนายเคนกลับพูดว่า
ก็คือ ป้อมล่อรากเอาไว้นะคะ
วันนี้ใครก็ได้จากนั้นก็เอาหัวเอาขวดเนี่ยตีหัวเพื่อนชายของเธอที่อยู่ในห้องทันที
จะมีแก้วคล้ายๆแบบนี้ค่ะ นะคะ อันนี้ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นผู้ตายเนี่ยก็ได้พูดว่าจะมาตีกันในห้องข้างๆ
แล้วก็ใส่น้ำไว้ในนี้นะคะ แล้วรากเขาก็จะหยั่งลงไปนะคะ
พอพูดแค่นี้ นายเคนก็ปรีเข้ามานะใช้มีดเนี่ย
เวลาที่เขาแบบ ต้องการน้ำเขาจะเอารากดูดน้ำขึ้นมาเองที่ลำต้นนะคะ
แทงเขาที่ผู้ตายนะครับก็คือนายเกิกฤทธิ์เนี่ย
เราไม่ต้องเอาไปแช่
พอจะลากออกไปทำร้าย
ในถาดเหมือนบอนนะคะ
ด้านนอกมีดก็ต้องถือพีชแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
เพราะว่าถ้าแช่แบบนั้นหัวเน่าแน่นอนค่ะพี่น้องเนาะ
ทั้งนี้เนี่ยพิมวลีเนี่ยยอมรับบอกว่ารู้จักกับนายเคนจริงแต่แค่เคยคุยกันไม่ได้เป็นแฟนกัน
ก็อยากจะมาเล่าแบ่งปันให้ฟังนะคะว่า แก้วสารพัดนึกก็เป็นต้นไม้ที่สวยงามน่าสะสมมากๆเลยนะคะ
ที่ผ่านมานายเคนก็ชอบเมาแล้วก็ไปมีเรื่องกับคนอื่น
แล้วก็ว่านพญาจงอาง
ทราบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนายเคนเนี่ยคงเข้าใจว่า
ก็คือสวยมากๆค่ะพี่น้องเขาสามารถใหญ่โตได้สูงถึงเอวเลยนะคะ
มีผู้ชายมาจีบเธอก็เลยไม่พอใจเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ทั้งสองต้นนี้ก็คือแบบสามารถสูงได้มากๆเลยค่ะ ก็
ก็คิดได้
อยากมาแบ่งปันเท่านี้นะคะ
ลุกขึ้นมาบอกว่า
ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องป้อมด้วยนะคะ
จะมาตีกันในห้องแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ